หาหม้องนอนพี่น้อง ยายทุมแอบถ่าย ยายเตี้ย ลูกสาวยายทุมเลาหาหม้องนอน อันนั้นอูเปหม้องนอนข้อยเดะนั่น อือ เห็นบ่ พอรู้ว่าแม่แอบถ่ายก็เซาขวด เดี๋ยวเบิ่งเลาสิขวดใหม่ หาหม้องนอนหม้องเย็นเย็น น่ะ อือ น่ะ เห็นบ่พี่น้อง หาหม้องนอนเดะนั่นน่ะ เอา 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 ดึกเข้าไป <laughs> ยายทุมบ่กล้าเว้าแรงพี่น้อง ยายทุมนั่งอยู่อูเปอีกตรงหนึ่งแอบถ่ายเลา หาหม้องนอน นั่น เห็นบ่พี่น้อง ลูกสาวยายทุมหาหม้องนอน เรียบร้อย บ่เฮ็ดหยัง <laughs> ขวดหาหม้องนอน ได้หม้องนอนแล้วพี่น้องเอ้ย ของแท้ แอบถ่ายยายเตี้ยลูกสาวยายทุม <laughs> ได้หม้องนอนแล้วบ่เตี้ย หือ ได้หม้องนอนแล้วบ่ ยายทุมไปนอนอยู่หม้องนั้นเลาก็ไปนอนเฝ้ายายทุมเดะ อย่าไปขวดไหลเด้อ มันสิสอดเด้นั่นน่ะ บ่มีดินมาใส่เด้นั่น